สวัสดีค่ะแนนนะคะ วันนี้แนนก็จะมารีวิวหลังดูดไขมันไปครบ หก สัปดาห์ค่ะ เป็นส่วนของท้องบนล่าง เอล เอส ปีกหลังค่ะ กับคุณหมอไปค่ะ คุณหมอไปก็เป็นกันเองดีค่ะ ตอนที่เข้าไปปรึกษาก็คุณหมอก็แนะนำดีค่ะ ให้คำแนะนำค่อนข้างดี ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ก็หน้าท้องล่างค่ะ หลังจากที่คลอดลูกคนที่สองอะค่ะ หน้าท้องล่างก็จะป่องกว่าพื้นที่อื่นทั่วไปอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าแบบเออเวลาใส่เสื้อผ้ามันลำบาก เพราะว่าเราต้องซื้อไซส์ใหญ่ แล้วเวลาใส่เสื้อผ้าหน้าท้องมันก็จะยื่นออกมา ก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเอามันออก จริงๆตอนแรกที่ทำมาก็รู้สึกว่าตอนแรกแรกๆอาทิตย์แรกๆยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ค่ะ แต่พอช่วงประมาณผ่านไปประมาณสองสัปดาห์ สองสาม สัปดาห์ค่ะ ก็เพื่อนก็เริ่มทักว่าเอ้ยเอวเล็กจริง เอวคอดลง จริงๆเปลี่ยนไซส์กางเกงเราเป็นคนสะโพกใหญ่เนาะไซส์กางเกงอาจจะเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ แต่ว่าใช้วิธีไปเอาเอวเข้าประมาณสามนิ้วอะค่ะ ก็มีวางแผนค่ะ เพราะว่าช่วงเดือนแรกทำไม่ได้เนาะ เดือนนี้ก็ผ่านมา เอ่อหกสัปดาห์เริ่มทำได้ก็มีทำบ้างค่ะ เริ่มทำแบบแพงบ้างอะไรบ้างอยู่ที่บ้านค่ะ เอาตรงๆคือไม่ได้กลัวมาก เพราะว่าเอ่อจริงๆเคยดูดที่อื่นมาแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ แต่ว่าที่อีกที่หนึ่งอะค่ะเขาไม่มี after care เท่าไหร่ เราก็เลยเอ่อมาสนใจดูว่าเอ้ย ที่นี่เหมือนเขาดังอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองมาสอบถามดูแล้วก็เขาให้ข้อมูลดีค่ะ มั่นใจมากขึ้นค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาใส่เนี่ยหน้าท้อง คือต่อให้เราปิดยังไงมันก็มีหน้าท้องที่มันยื่นออกมาเนาะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือเรารู้สึกว่าเออเราใส่แล้วหน้าท้องเราเรียบขึ้น ต่อให้มันจะไม่ได้แบบว่าเรียบแบบว่าราบไปเลย แต่เรารู้สึกว่าเออมันเล็กลงมันมันโอเคมากค่ะ ก็ค่อนข้างพอใจค่ะ เพราะว่าตอนแรกก็ก็กังวลเพราะว่าสะโพกลงไม่ได้ แต่ว่าพอดูไปดูมาก็เหมือนคนเอวเล็กสะโพกสะโพกผายมันก็อีกอีกอีกสไตล์หนึ่งอะค่ะ การดูดไขมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นค่ะ แต่แต่ยอมรับค่ะว่ามันก็มีเจ็บบ้างหลังทำนะคะ แต่ว่าคือถามว่าถ้าต้องการผลลัพธ์ที่มันเร็ว แล้วก็อย่างที่บอกว่าลดเฉพาะจุดอย่างที่ทางปกติถ้าดูดไขมันเนาะ ก็จริงๆ อันนี้ก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งค่ะสำหรับคนที่คิดว่าแบบให้สัดส่วนลงเร็วๆอะค่ะ ชอบค่ะ เพราะว่าโดยปกติเอาตรงๆ คือถ้าเราไปดูที่อื่นไม่มี after care ก็ศึกษามาเหมือนกันว่าพวกที่ดูดไขมันจะต้องทำ after care เงี้ยค่ะ พอมี after care ให้มันก็เหมือนให้เราต้องมาทำอ่ะ เออ ก็เลยรู้สึกว่าเออผลลัพธ์มันอาจจะดี เพราะว่ามี after care ช่วยด้วยค่ะ after care ไม่มีค่ะ จากในคอร์สก็คือมี after care แถมมาเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ฝากให้ทุกคนลองติดตามรีวิวต่างๆนะคะ ที่เป็นเคสต่างๆของ เอมาร่าคลินิกนะคะ รวมถึงของของแนนด้วยนะคะ คือแนนก็เป็นคนหนึ่งก่อนทำแล้วแนนก็ติดตามรีวิว ถ้าสมมติว่าไปดูจริงๆอ่ะทุกเคสค่อนข้างจะออกมาโอเคค่ะ อยากสวยอยากหุ่นดีต้องที่เอมาร่าคลินิกค่ะ บ๊ายบาย